ใครกำลังมองหาร้านทำผมสไตล์เกาหลีย่านบางนา แนะนำร้านนี้เลยค่ะ Special by Hajin ที่มุกมาทำคลิปรีวิวเนี่ย ส่วนตัวเลยนะ เพราะว่าไปทำมาแล้วถูกใจมาก มาเริ่มเลย บรรยากาศร้านคือดีสะอาดสะอ้านสบายตามาก วันนี้มุกตั้งใจที่จะมาทำสีผมนะคะ แล้วก็ตัดแต่งทรงผม ตอนนี้คือผมแบบไม่เป็นทรงเลยที่ช่างให้คำแนะนำดีมาก ตกลงออกมาเป็นสีนี้ และนี่ before นะคะ ก่อนทำบอกเลยนะ อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองไม่สวย ลองมาทำผมดูก่อน นี่แล้วก็แต่งตัวเตรียมทำสีผมนะคะ จะได้ไม่เลอะชุดที่เราใส่มา
อีกหนึ่งความเลิศค่ะคุณพี่
มีเครื่องดื่มกับเซตขนมให้เราด้วยนะไปก็จะมากรอกแบบฟอร์มสภาพผมของเรานะคะ
ต่อไป ว่าเรา
ดูแลผมมายังไง สภาพผมเราเป็นอะไรยังไง แล้วก็สรุปยอดที่เราใช้บริการในวันนี้ ก็ของมุกก็จะมีฟอกที่โคนผมด้วยนะคะก่อนจะเริ่มลงสีหรืออะไรใดๆเนี่ยพี่เขาก็จะลงเป็นตัวนี้สำหรับคนที่แบบแพ้ง่ายหรือว่าระคายเคืองอะไรเงี้ยตัวเนี้ยช่วยได้มาก
คะ ซึ่ง
นี่พอฟอกผมเสร็จก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วจะบอกว่าประทับใจมากทุกขั้นตอนเขาปราณีตสุดๆแล้วมีการลงสเปรย์ลงทรีทเมนต์ลงอะไรเงี้ยให้ตลอดผมเราจะได้ไม่เสียค่ะพี่ช่างก็จะน่ารักมากจะถามเราตลอดเลยว่าเราแบบแสบไหมเจ็บไหมและนี่ค่ะ
ค่ะ
ตัวเชื่อมแกนที่ทำให้ผมเราไม่เสียเวลาย้อมสีผมพี่ช่างแกก็บีบให้จุกๆเลยก่อนลงสีก็มาทาตัวนี้อีกรอบนึงค่ะ แก้ระคายเคือง ทุกอย่างทุกขั้นตอนคือแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวเสร็จเลยค่ะ แล้วก็จะมาตัดแต่งทรงผมให้พี่ช่างออกแบบได้เลยเพราะผมมันไม่เคยเป็นทรงเลยทุกคนแอบเห็นช่วงนี้ที่เขาเป็นแบบ layer cut ที่มันฮิตๆอ่ะก็ไม่รู้ผมตัวเองจะไหวแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันพี่ช่างมีเทคนิคเยอะมากค่ะทุกคนม้วนผมก็ม้วนแบบเหมือนไม่ใช่เราที่ม้วนตอนปกติกันนะนี่เริ่มมีเค้าโครงแล้วทุกคนเริ่มมีความเกาหลีเกาใจ
ตอน
ดูดิทุกคนดูแบบเปลี่ยนลุคไปเลยอะพี่ช่างที่ทำให้มุกชื่อพี่ช่างอลิสนะคะ ทุกคน request ได้เลยอ่ะใกล้แล้วขอจัดแต่งอีกนิดนึง ให้ทุกคนดูด้านหลังค่ะ สวยมากมุกไม่เคยมีผมที่แบบเป็นทรงแล้วสวยแบบนี้เลยอะถ้าเพื่อนๆชอบแคปไว้เลยค่ะ ยื่น ref ให้ช่างได้เลย อยู่ย่านบางนามาเนี่ยหาร้านทำผมสไตล์เกาหลียากมาก ดีใจมากค่ะที่มาเจอร้านนี้ ทั้งสีแล้วก็ทรงที่ได้คือตรงตามที่ชอบเลยอะปักหมุดมาได้เลยค่ะ Special by Hajin ร้านอยู่ที่บ้านกลางกรุงออฟฟิศพาร์คบางนานะคะเซอร์ไพรส์มากก่อนกลับได้ของขวัญ Happy New Year ด้วยแหละมุกลองแกะมาใช้แล้วทุกคนมุกได้ตัวเนี้ยมา เป็นผลิตภัณฑ์ของทางร้านนะคะ หอมมาก